ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรดเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ล้วงรู้ Channel มาอัปเดตข่าวสารวงการคริปโตเคอเรนซีเช้านี้วันที่ 7 พฤษภาคม 2566 นะครับ ก็เป็นเช้าของวันเลือกตั้งล่วงหน้านะ ใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตล่วงหน้านะครับ ก็จะเลือกกันวันนี้นะ แอดก็จะไปเลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลงทะเบียนไว้เรียบร้อยนะ EP นี้ก็เลยแวะมาทักทายคุยข่าวกันสักนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่เงียบเหงาอีกแล้วนะ แดงเดือดกันทั้งกระดานเลยนะครับ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะ สาวก LUNC นี่ก็ยังเงียบเหงาเหงาหงอยกันนะครับ แต่ว่ามันก็ทุกเหรียญนะ ตอนนี้นะ ยังเป็น bear market ที่ยังหาก้นหลุมไม่เจอเลยนะครับ ก็จั่วหัวคลิปมาว่า LUNC เนี่ยเสี่ยโดอาจต้องจำคุกถึง 40 ปีเลยนะกับการที่ฉ้อโกงของเขานะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์หลาย ๆ สำนักเนี่ยบอกว่า BTC เนี่ยกำลังจะพุ่ง to the จวดเร็ว ๆ นี้นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่ที่แห่กันออกมาพูดว่า BTC เนี่ยต้องพุ่งแน่นอนนะ แต่ว่าอาจจะปรับฐานก่อนอาจจะลงก่อนนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากวิกฤตธนาคารนะครับ โอ้โห พูดกันแทบจะทุกคลิปนะ เพราะว่าหนักหน่วงจริงๆนะครับ ธนาคารสหรัฐอเมริกาเนี่ยล่มสลายล้มสลายกันเยอะเลยนะครับ มีแต่ธนาคารระดับตำนานตำโดนตำไม่เสร็จสักทีนะ ระดับภูมิภาคนะครับ Silicon Valley Bank นะ Signature Bank Credit Suisse นะ ล่าสุดก็ First Republic Bank นะครับ แล้วก็ที่กำลังจะล้มนะครับ เพราะว่าหุ้นตกอย่างรุนแรงนี่ก็เป็น PacWest Bancorp นะ ถึงอย่างไรล่าสุดเฟดก็ยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องรอกันต่อไปนะ มาดูราคาภาพรวมจาก Exchange Bitkub เช้านี้ประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ก็มาดู 5 เหรียญนะ ไม่ใช่อะไรหรอก 5 เหรียญนี่คือผมกาวอยู่นะครับ ก็ Bitcoin นะลบไป 1.32%นะครับ อยู่ที่ประมาณ 978,000 บาทนะครับ Ethereum นี่หนักเลยนะ ลบไป 3.66%นะ อยู่ที่ 64,000 บาทนะครับ แล้วก็ BNB Binance อยู่ที่ 1,900 บาท Dogecoin นะครับ อยู่ที่ 2.6 นะ ลบไป 3%นะครับ Luna Classic นี่ก็หนักเหมือนกันนะ ลบไปถึง 5.71%เลยนะ อยู่ที่ประมาณ 0.0033 แค่นั้นเองนะ คือผมนี่หนักหน่วงเหลือเกินนะครับ เพราะว่าพอร์ตส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะเป็น Luna Classic กับ Dogecoin นะ กระดานหลักอย่าง Binance นะครับ วันนี้มี ORN นะที่บวกไป 21%นะ ส่วน Top Loss เนี่ยเป็น Pepe the Frog นะครับที่ลบไปถึง 23%นะ ก็ให้ลบบ้างเถอะนะ ขึ้นมา 30,000 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ คืออิจฉานะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้เทรดด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ถือด้วยนะครับ ก็มาดูข่าวจาก Bitcoin Update Thailand กันเลยนะครับ บอกว่า Vitalik Buterin เนี่ยและ Ethereum Foundation โอน Ethereum หลายล้านเข้ากระดาน Kraken นะ แล้วก็มีการเทขายด้วยนะครับ ที่ราคาดิ่งลงเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะครับ แล้วก็จีนไม่มีเปลี่ยนท่าทีต่อต้านคริปโตนะครับ แม้ฮ่องกงจะส่งเสริมเว็บ 3 และคริปโตก็ตาม แล้วก็เจ้าหน้าที่ของไทยนะบุกจับเหมืองขุดบิตคอยน์ในลำพูนนะครับ ลักลอบใช้ไฟหลวงเนี่ยรัฐเสียหายกว่า 13 ล้านบาทเลยนะ แล้วก็อัยการเชื่อว่าการส่งโดควอนมารับโทษที่เกาหลีใต้เนี่ยจะช่วยให้เหยื่อของ Terraform Lab เนี่ยได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็กระทรวงยุติธรรมสหรัฐตรวจสอบ Binance อาจละเมิดการคว่ำบาตรรัสเซียนะ ก็เพราะว่าไปปลดล็อกบัญชีของคนรัสเซียเขานะ แล้วก็ SEC สอบสวนผู้บริหารธนาคาร First Republic ในการซื้อขายหลักทรัพย์โดยใช้ข้อมูลภายในนะครับ ก็เป็นธนาคารที่เพิ่งล้มมานะ ชิบะอินุเกือบ 2,000 ล้านชิบะถูกทำลายหลังจากอัตราการ burn เพิ่มขึ้น 50,000%นะครับ แต่ว่าราคายังไม่ไปไหนมาไหนเหมือนกันนะ ตามสภาพตลาดนะครับสำหรับสาวกชิบะ ข่าวจากสยามบล็อกเชนนะครับ บอกว่าเฮียเชาฮอตคิมสันเนี่ยเจ้าของ ADA Cardano แล้วก็น้ำจิ้มไก่แล้วก็ร้านอาหารต่างๆนะครับ บอกว่าผมอยากเป็นวัยรุ่นคริปโตมากกว่าผู้ดูแลธนาคารนะ ก็มีการพูดเป็นในนะครับ บอกว่าผู้ก่อตั้งคาร์ดาโนเนี่ยเตือนว่าวิกฤตการเงินครั้งนี้คล้ายกับเมื่อปี 2008 นะคืออยากเป็นวัยรุ่นคริปโตดีกว่านะครับ เพราะว่าตลาดคริปโตส่วนใหญ่มีความมั่นคงและเสถียรภาพเราจะได้เห็นการฟื้นตัวนะ แต่ว่าตอนนี้ผลกระทบจาก FTX เนี่ยทำให้ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยนะครับถึงจะคลี่คลายนะ แต่ตอนนี้ผมอยากเป็นวัยรุ่นคริปโตมากกว่าผู้ดูแลธนาคารว่างั้นนะ ADA ก็เป็นเหรียญแห่งความกาวในอดีตนะครับตอนปี 2021 นะจุด all time high เกือบ100เลยนะ แล้วก็ม.ศรีปทุมนะครับและดีโวตนะเปิดบล็อกเชนโพลโค้งสุดท้ายเลือกตั้ง 66 บอกว่าเพื่อไทยแชมป์เขตส่วนก้าวไกลแชมป์ปาร์ตี้ลิสต์นะครับแล้วก็เทรดเดอร์ชื่อดังเตือนบิตคอยอาจจะแวะรับคนอีกสักรอบนะก่อนจะขึ้นอย่างรุนแรงอันนี้ก็อย่างที่อยู่ในปกคลิปเลยนะครับนักวิเคราะห์เหมือนกันนะบอกว่าวิกฤตธนาคารสหรัฐจะทำให้ตลาดคริปโตกลับเป็นขาขึ้น ก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรเข้าไปในข่าวนะครับแล้วก็ CEO ของ Binance นะคุณซีซี่เนี่ยออกโรงเตือนให้ระมัดระวังความผันผวนของเหรียญเปเป้และฟาวกิ้งอินุให้ดีนะครับก็เป็นอย่างที่เขาพูดนะคือมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับมันก็ต้องมีการเทเอากำไรอยู่แล้วนะครับส่วนโดคอนนะอาจต้องจำคุกถึง40กว่าปีเลยนะวีรกรรมของเขาในเหรียญลูน่าและ UST นะเพราะว่ามันมีผู้เสียหายมูลค่าเป็นหมื่นล้านนะครับแล้วก็ผู้มาก่อนการพบนักลงทุนในเหรียญเปเป้ยุคแรกปั้นพอร์ตจาก260ดอลลาร์จนถึง8ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาที่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง EP นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไปอย่างเร่งด่วนเร่งรีบเลยนะจะไปเลือกตั้งล่วงหน้านะครับก็แวะมาคุยข่าวกันนิดหน่อยแค่นั้นเองนะขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชนทันโลกเทรดเดอร์ KP Bitcoin Update Thailand Bitkub นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ EP นี้ขออนุญาตลากันไปด้วยภาพนี้เลยสวัสดีวันอาทิตย์จ้าประสบโชคดีมั่งมีทรัพย์สุขภาพแข็งแรงสุขสมหวังตั้งใจเจริญก้าวหน้าก้าวไกลมีความสุขตลอดไปบุญรักษาพระคุ้มครองทูเดอะจวดไปด้วยกันทุกๆท่านเถิดสวัสดีครับ